สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็มีเวลาว่างนะคะ ก็จะมานำเสนอวิธีการทำอาหารนะคะสำหรับผู้สูงวัยนะกันนะคะ เพราะว่าพี่แมว คุณพ่อของพี่แมวมาอยู่ด้วยก็เลยคุณพ่อก็สุขภาพก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ก็มีโรคประจำตัวหลายอย่าง แต่วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอวิธีการทำอาหารสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ติดตามกันค่ะ มาค่ะวันนี้มาทำผัดกระเจี๊ยบใส่ไข่นะคะ อันนี้พี่แมวลวกกระเจี๊ยบแล้วนะ อันนี้ก็ลวกได้ที่พอประมาณแล้วนะ แล้วแต่ใครจะลวกก็ได้ไม่ลวกก็ได้นะคะ แต่พอดีพี่แมวทำให้คุณพ่อของพี่แมวทานท่านจะเคี้ยวท่านแก่แล้วเนาะมีอายุมากแล้วนะ เคี้ยวกระเจี๊ยบแข็งๆไว้ได้นะ ก็ต้องลวกให้นิ่มๆหน่อย แช่น้ำเย็นค่ะ เวลาไปผัดจะได้ง่ายๆ ท่านชอบนิ่มๆเลยต้องลวกก่อนค่ะนะ เอาละใครจะไม่ลวกก็ได้นะคะ ไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ อ่ะ ก็แช่น้ำเย็นให้เขาคลายความร้อนออกไปนะคะพี่แมวก็จะมาหั่นเฉียงๆนะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะเละเพราะว่าอันนี้ทำให้คุณพ่อทานนะคะ คนสูงอายุที่ว่า ฟันไม่ค่อยดีเนาะก็ชอบทานนิ่มๆนะ ท่านก็อายุมากแล้วค่ะคุณพ่อ ฟันก็ไม่ค่อยดีก็เลยต้องหาอะไรนิ่มๆให้ทาน แล้วก็ย่อยง่ายๆค่ะ อาจจะเห็นเป็นเมือกเมือกหน่อยนะ เพราะว่าเรานำไปลวกเนาะ เอาละ แมวหั่นเฉียงๆนะ อ่ะมาค่ะพี่แมว เปิดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันไปแล้วนะคะ อันนี้จะทำแบบง่ายๆนะคะให้ผู้สูงอายุได้ทานกระเทียมสับค่ะ อันนี้มีเปลือกนิดหน่อยเพื่อความหอมนะคะแต่เราล้างเรียบร้อยไข่ไก่2 ฟองนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบที่เราลวกเมื่อกี้นี้ นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลนิดหน่อย พี่แมวจะไม่ทำรสเข้มนะเพราะ ว่าคุณหมอกำชับ ไม่ให้พ่อทานรสจัด อันนี้เหมือนเป็นเมนูสำหรับผู้สูงวัยนะคะซึ่งมีโรคประจำตัวอยู่นะเพราะคุณพ่อพี่แมวเองนะ ไม่เป็นไรนะแต่เอามาทำให้ท่านผู้ชมดูถ้าเกิดว่าบางครอบครัวก็ทำอาหารให้ไปคุณสูงอายุทานนะเนาะ อ่ะใส่กระเทียมไปเลยค่ะ หอมหอมหน่อย ผัดพอหอมนะคะ กระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบเนี่ยเราลวกแล้วเขาจะมีเมือกอยู่ ฉะนั้นพี่แมวจะไม่ใส่ตอนนี้นะ แต่ถ้าเป็นกระเจี๊ยบที่ไม่ได้ลวกใส่ได้เลยตอนนี้นะ ตอนที่ผัดกระเทียมหอมๆ ให้กระเทียมหอม ก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ ตีให้แตกหน่อยนึง นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคนกันค่ะ มาคนเลยนะคะ ให้เขาเข้ากับกระเทียมหอมๆ ประมาณนี้นะ สุกแล้วค่ะ จากนั้นพี่แมวเปิดไฟเบาสุด จะใส่กระเจี๊ยบลงไป พอกระเจี๊ยบเขามีน้ำมีเมือกเนาะ นี่นะคะ เราผัดไม่นานหรอกค่ะ กระเจี๊ยบเขาสุกแล้ว เดี๋ยวเขาจะเละนะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรสหน่อยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแค่ปลายช้อน ซีอิ๊วขาวค่ะ ช้อนเดียวพอ ซอสปรุงรส สักครึ่งช้อนพอ คุณหมอไม่ให้ทานรสจัด เดี๋ยวท่านผู้ชมจะมาว่าพี่แมวมาทำกับข้าวอะไร ทำอาหารดูแลคนป่วยแล้วก็ สำหรับผู้สูงวัยที่ไม่ทานรสจัดนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ เอาละเราก็ผัด ให้เขาเข้ากัน ท่านผู้ชมชิมรสได้นะคะ แต่พี่แมวไม่ชิมนะ เพราะคุณพ่อต้องทานจืดหน่อย เอาละแค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย น่าทานไหมคะ ผัดคั่วให้แห้งนะ เพราะว่ากระเจี๊ยบเละอยู่แล้วนะ นิ่มอยู่แล้ว มีเมือกอยู่แล้วนะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะมีเมือกหน่อยนะ พอผัดให้แห้งๆเนี่ย เดี๋ยวก็เมือกเขาก็จะหายไปนิดหน่อยนะ เอาละค่ะ เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวจะมาจัดใส่จาน แต่ก่อนจัดใส่จานขอใส่พริกไปหน่อยนึงนะคะ คุณพ่อบอกว่าขอพริกหน่อยนึงนะให้ออกรสเผ็ดหน่อยนึงเพราะยังติดเผ็ดอยู่เอาโอเคได้เลย ใส่ไปแล้วค่ะเอาละค่ะปิดไฟค่ะ มาค่ะจะใส่จานเสิร์ฟให้คุณพ่อเลย นี่นะคะ เรียบร้อย ไม่ยุ่งยากค่ะ ผัดก็ไม่นานเพราะเราลวกกระเจี๊ยบแล้ว มีการขอพริกด้วยนะคะคุณพ่อพี่แมว อ้าวใส่ลงไปเลย ใส่ไข่ นะคะ น่าทานไหมเอ่ย ผัดคั่วแห้งๆอ่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ค่ะถ้าเกิดยังไงก็ขอฝาก เมนูนี้ด้วยนะคะ กระเจี๊ยบผัดไข่หรือไข่ผัดกระเจี๊ยบค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ คนแก่ทานข้าว อร่อย
All right.
อร่อยมากๆ
What time for?
ข้าว มาเด้อ
What time for? No, really?
เย้
Tastes like I can see it.
ค่ะอย่างไรก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดถูกใจอย่างไรก็ช่วยกดแชร์กด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ ขอฝากคลิปข้างบนของพี่แมวด้วยนะคะ คลิปเก่าๆก็ย้อนกลับมาดูได้นะคะ ติดตามกันครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ